ไปคือตอนนี้หลายคนก็บอกว่าเออตอนนี้เศรษฐกิจเป็นไงนะขาดแคลนขาดแคลน
ค่ะ ขาดแคลน
ขาดแคลนขาดแคลนก็เลยจะไปพาไปจุดที่ไม่มีวันจะขาดแคลนเลยครับท่านผู้ชม
อุ๊ยน่าไปอยู่อ่ะ ขอย้ายไปอยู่ด้วยคนได้มา
น่าอยู่ไหม ครับเพราะว่าที่นี่เขาไม่ขาดแคลนแน่นอนครับลองไปเบิงครับพี่น้องนี่บ่ขาดหรอกครับเพราะว่าเฮ็ดแคนครับ
เออ จริงเหรอคะ โอ้ย มันคนละแคน
เออ
นี่
อาชีพเฮ็ดแคนนี่แหละครับมันบ่มีวันขาดแคลนหรอกครับ
อืม
เออมันสิขาดแคลนได้จังใดคุณตาสวัยครับตาสวัยอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วเด้กับภรรยาคุณเนี่ยคุณยายทมครับคุณยายทมนะครับเออว่าง่ายๆก็คือเป็นสองสามีภรรยาครับเออ
เออเป็นผัวเมียกันนั่นแหละ
เออ
โอ้ย
ก็สามีภรรยาส่วนตัวเป็นตาเป็นยาย
<chuckles> เดี๋ยวคนไหนอายุเจ็ดสิบเก้า
ครับ
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบเก้านี่คุณตา
ใช่เหรอทำไมคุณตาหนุ่มจังเลยอะคะ
นี่คุณตาสวัย เออเดี๋ยวคนสมัยนี้ไม่ค่อยแก่นะถ้ามี
เออ
ถ้ายังทำงานทำการอะไร
ดูผมดิไม่มีเส้นหงอกเลยอะ
กระฉับกระเฉง ครับย่อมเมื่อวานนี้โอ้ที่ให้เว้าทุกเรื่องเนาะเออครับ
<laughs> <chuckles> คนนี้หรือเปล่าพี่
นี่ ครับเนี่ย
คนนี้แหละ เห็นไหมผมก็ไม่หงอกคุณตา
เออคนไหนก็คนไหนเถอะ
เออ
ที่นี่เขามีอาชีพทำแคน
อืม
นะครับ ทำโหวตแคนด้วยโหวตด้วยทำมาห้าสิบปีแล้ว
อืม ค่ะ
อันนี้ลักษณะโหวตนะฮะเห็นไหมทำมาห้าสิบปีปัจจุบันเลยกลายเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจหนึ่งเดียวในประเทศไทยเพราะว่าชาวบ้านสองร้อยกว่าหลังคาเรือนผลิตเครื่องดนตรีอีสานส่งขายไปทั่วประเทศครับ
ค่ะ อืม โอ้โฮ
สร้างรายได้รวมๆปีละสิบล้านบาท
อุ๊ย
นี่อยู่ที่บ้านท่าเรือตำบลท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง
จริงเหรอ? โอ้ เก่งจังเลย
คุณยายทมนะครับคุณยายทมก็บอกว่าตัวคุณยายเองก็ช่วยทำนะ
อืม
นะครับเออก็เนี่ยฮะทำทุกอย่างนะครับไปเอาเศษไม้มาทำเครื่องดนตรีแคนโหวตนะฮะทำเป็นจิ๋วๆก็มีนี่คุณยายทมเห็นไหม
อืม อืม ทำจิ๋ว
คือเข้าบ้านไหนก็ได้ครับคุณรัชนีเพราะว่าเขาทำทุกบ้าน
ๆอืมโอ้
สองร้อยหลังคาเรือนทำเป็นหมดไม่น่าเชื่อนะ
แล้วเอาไปขายที่ไหนอะ
เออทำดังหมด
เหรอ?
ถ้าถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นแคนเล็กๆ
อืม
ทำเป็นแบบแคนที่ระลึกอ่ะ
อ๋อ
ขายชิ้นละสิบบาท
เป็นพวงกุญแจ เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม?
ใช่ครับอ่าเป็นพวงแจนะฮะ
อ๋อ นี่ไงเล็ก ๆ เออ เล็กจริง
เนี่ยแคนเล็กแคนเล็ก
เล็กมาก
ก็เรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่ไม่เคยขาดแคลนนะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะ
โอ้ นี่วิธีการวัดให้ขนาดเท่ากันเป๊ะ
เออ ใช่ เห็นไหม
อ๋อฉลาด
มันมีเออมันมีหลายขนาดเนาะ
ภูมิปัญญาจริงนะ
ไม่ต้องใช้ไอไอเขาเรียกอะไรนะไอไอไอไม้วัดอ่ะ
ไม้บรรทัดนะ อืมเพราะว่าเขาต้องตัดเป็นละ
เออ
ละ มันจะลดหลั่นลงมาใช่ไหมคะ?
เออ เออใช่ใช่มันต้องลดหลั่นมันแคนมันต้องมีลดหลั่นนะครับเห็นไหมก็คุณยายก็บอกว่าทำได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ
อืม
สองพัน ชิ้นนะครับเออมี
โอ้โฮ สิบบาทก็ สองหมื่น
ก็มีออเดอร์นะสั่งไปเป็นของชำร่วยงานต่างๆนะครับงานอะไรเขาก็บางทีเขาก็สั่งไปว่างั้นนะเออเนี่ยครับคุณยายก็นั่งทำไปเรื่อยๆแบบนี้ใช้กาวลาเทคนี่แหละครับเห็นไหม
อืม จ้ะ อาก็ ก็ดี อืม
นะเครื่องดนตรีที่นี่อ้าวเดี๋ยวฟังคุณยายดูนะครับ
จ้ะ
อ๋อ นอกจากไอ้เฮ็ดใหญ่แล้วก็คือเอามาเฮ็ดแคนน้อยนำ
จ้า
มื้อหนึ่งยายเฮ็ดได้หลายเท่าใดเอานี่
มือหนึ่งกันนี่เด้
ประมาณเท่าใดครับประมาณจักอัน
ร้อยห้าสิบ
ต่อมื้อน่ะนะ
เออร้อยห้าสิบ
เดือนหนึงนี่เคยเฮ็ดได้หลายเท่าใดเขาสั่งมาเนี่ยเอา
โยคันแม่คุ้มแท้ๆมันก็พันพุ่นเลยจ้ะ
พันหนึ่งพันหนึ่งก็ต่อเดือนนะต่อคนนะ
พันพันดัง จ้ะ
เฮ็ดได้ฮอดพันหนึ่งอันละจักบาทอันละจักบาท
แต่ยายผู้เฮ็ดผู้เดียว อันละสิบบาท
สิบบาทแล้วแล้วแล้วก็เป็นแบบนี้บ่
นะ แล้วแล้วก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ
อ๋อขายขายอันละเท่าไหร่
ที่อันที่สำเร็จแล้วเนี่ยนี่
ขายอันเท่าไหร่
อันละสิบบาทนี่
เดือนหนึ่งยายเฮ็ดได้พันอันก็
จ้ะ
ฮอดได้เงินหมื่นตัวนี้นะ
จ้ะ
อ๋อฮอดหมื่น
เออดูสิฮะน่ารักดีนะ
อ๋อ มันต้องไปเข้าเป็นพวงกุญแจก่อน
นี่ เออเห็นไหม
อืม มันไม่ได้จบเท่านี้
แต่ว่าไม่ได้ทำไว้สำหรับไปเป่านะก็เลยอาจจะ
อ๋อเป็นที่ระลึก
ทำเป็นที่ระลึกมากกว่านะครับท่านผู้ชมครับนี่ชิ้นละสิบบาทถ้าใครสนใจโทรได้นะครับ
ค่ะ
เอ่อเขามีเพจศูนย์รวมเครื่องดนตรีอีสานพื้นเมืองอีสานนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ดนะครับ
อืม
เผื่อว่าใครจะมีการมีงานอะไรอยากจะเป็นของชำร่วยนะครับเออเป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวงกุญแจก็น่ารักดี
เออเป็นของฝากงานแต่งก็ดีเหมือนกันเนาะ
เออ
เอา เอาเลยไหม?
งานอะไรก็ได้คุณรัชนีงานบวชนะครับงาน
อางานแต่งนี่แหละ งานแต่ง
งานเออก็สุดแท้แต่คุณอยากได้อะไรก็เอาไป
เออ เอาไหม เอาไหมล่ะสั่งให้ เอาไหม
ฮะ
เอาไหมล่ะ จะสั่งให้
อืมจะไปทำอะไรฮะ
งาน เอา งานแต่งไง
อืมแต่งกับหมาที่ไหนอะ
เออ <chuckles>